ฮะ
ง่วงครับวูบฮะ
นี่ทุเรียนนี่จะเอาไปไหนครับ
ไปกาฬสินธุ์ครับ
คือรับรับมาจากไหนครับ
จันทบุรีครับ
อืม
หัวมัน ครับว่า มันไม่แตกอ่ะไม่แตกมันเลยไม่ถึงอ่ะ ไอ้มัน เบอร์โทร
พยายามติดต่อแล้วมันขึ้นมาแล้วมันติด นู่นนู่นเสานู่น
หัวมันเด้งบึ้ง
รับผิดชอบนะไปหาคนมา เอาหน้าจอขึ้น
เดี๋ยวนะ
เป่ายาวๆเหมือนเป่าโป่งเด้อ
โอเค โอเค
เก่ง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 เยี่ยมเยี่ยม
โอ้ยลืมลืม
เอ้ตัวปิ้นอยู่ไหนล่ะ
ไปแล้ว
เนี่ย
เครื่องเป่ามา
ฮะ
ง่วงครับวูบฮะ
อ๋อนี่ทุเรียนนี่จะเอาไปไหนครับ
ไปกาฬสินธุ์ครับ
คือรับรับมาจากไหนครับ
จันทบุรีครับ
อืมประประมาณกี่ตันเนี่ย
สามตันสาม
อ๋อคือวูบใช่ไหม
ใช่ วูบไปหน่อยเดียวชนหินนี่
อืม เป็นพันธุ์อะไรพี่
อะไรฮะ
ทุเรียนพันธุ์อะไรครับ
ไม่ไม่น่าจะหมอนมั้งครับ
ไอพี่ออกมาจากจันทร์ประมาณตอนตอนไหนครับ
เที่ยงคืนครับ
อ๋อ อันนี้คือเขาเขาสั่งใช่ไหม
อันนี้ไปส่งแม่ค้าครับ
คือเขาเขาเขาสั่งจากจันทร์พี่ก็ต้องวิ่งไปส่ง
ใช่ใช่ผมก็รถรับจ้างทุกอะไรพวกเนี้ย
อ๋อ